สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ trigger การจบเกม Civilization เจ็ด นะครับ เกม Civilization เจ็ด นะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงยุค Modern มันจะมีการ trigger การจบเกมอยู่ด้วยกัน ห้า แบบ แบบแรกนะครับก็คือจะเป็นแบบ Scoring นะครับก็คือเมื่อเวลาครบ turn ไม่มีใคร trigger การชนะแบบอื่นๆเลยนะครับ เมื่อครบรอบ turn ที่กำหนดเกมก็จะนับแต้มโดยการนับแต้ม Legacy Point นะครับก็คือ Legacy Point คืออะไรนะครับ Legacy Point นะครับสามารถเข้ามากดดูได้ตรงรูปตัวถ้วยรางวัลนะครับ แล้วมาคลิกที่ Ranking นะครับ Legacy Point จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ Legacy Point มันจะเก็บมาตั้งแต่ยุคแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ยุค Antiquity Explorer นะครับ จนมาถึงยุค Modern นะครับ ของผมมีทั้งหมด สิบแปด แต้ม เงื่อนไขในการทำ Legacy Point ในแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลง detail ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ทีนี้เรากลับไปนะ ถ้าหากเพื่อนๆอยาก trigger วิธีการชนะแบบอื่นๆ มันจะมีด้วยกันอยู่อีก สี่ วิธีนะครับ การชนะด้วย Economic ก็คือการชนะด้วยการเงินนะครับ อย่างที่สองนะครับ การชนะด้วยการทหารนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือการชนะด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วก็อย่างที่ สี่ ก็เป็นการชนะแบบ culture นะครับ เรามาดูวิธีการ trigger นะแบบแรกกันนะครับ เรามาดูวิธีการ trigger การชนะแบบ Economic กันนะครับ อย่างแรกเลยนะ เพื่อนๆจะต้องสร้างตัว Great Banker มาที่ตัวเมืองหลวงของเราก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องส่ง Great Banker ของเราเนี่ยไป establish นะครับ ไปที่เมืองหลวงของชนชาติต่างๆนะครับ โดยการ establish เนี่ยมันจะใช้ค่า gold แล้วก็ค่า influence นะครับสองค่านี้จะเป็นค่าการทูตแล้วก็ค่าการเงินเนาะ เพื่อที่จะ establish นะครับส่งตัว Great Banker เนี่ยไปที่เมืองหลวงของชนชาติของเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับชนชาติที่เราส่งไปนะครับ มันก็จะใช้ค่า gold กับค่า influence น้อยลงนะครับ แล้วก็ค่า economic legacy point ที่เราเก็บมาตั้งแต่ยุคแรกนะครับ มันก็จะสามารถลดราคาในการส่งตัว Great Banker เนี่ยไปที่เมืองอื่นๆได้เนี่ยถูกลงนะครับ หากเพื่อนๆส่งตัว Great Banker เนี่ยเข้าไปที่เมืองหลวงครบทุกชนชาติแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะ trigger การชนะแบบการทูตและก็การค้าทันทีนะครับ
สำหรับการจะ trigger ตัว Economic เพื่อนๆจะต้องวิจัยมาจนถึงตัว Rail Station นะครับ หรือตัว Station ที่สร้างรางรถไฟให้ได้ก่อน แล้วก็วิจัยไปจนถึงตัว Mass Product นะครับ การปลดล็อกตัว Factory นะครับ เพื่อนๆจะต้องวิจัยมาจนถึงตัว Mass Product ก่อนนะครับ พอได้ Mass Product ปุ๊บนะครับ เราจะสามารถสร้าง Factory ในเมืองได้ เพื่อนๆก็สร้าง Factory ลงไปในเมืองเลยนะครับ พอเราสร้าง Factory ไปแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่ตัว Resource Allocation เนาะ แล้วเราจะเห็นสล็อตในการทำตัว Product นะครับ เราก็เอาตัว Product ที่เราอยากได้เนี่ยเข้าไป สร้างในเมืองที่เพิ่งสร้าง Factory ขึ้นมาเลยนะครับอ่าพอเราเอา Product ลงไปใน Factory แล้วนะครับจำนวน turn นะครับมันก็จะได้แต้มตัว Railroad Tycoon นะครับเพิ่มขึ้นต่อ turn เทคนิคในการเพิ่มตัวแต้มตัว Railroad Tycoon เนี่ยก็จะต้องมีมีท่าเรือนะครับอยู่ที่เมืองมันก็จะทำให้แต้มตัวนี้ขึ้นได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับพอครบประมาณสัก ห้าร้อย แต้มเนาะเราก็จะปลดล็อกตัว Great Banker นะครับเอาไป trigger ตัว Economic Victory ได้เลยนะครับ
ต่อไปนะครับเราไปดูการ trigger การชนะแบบ Military การที่เราจะ trigger Military Victory นะครับอย่างแรกเลยเราจะต้องมีการผ่าน สอง step ด้วยกันนะครับ step แรกก็คือเราจะต้อง unlock ตัว Manhattan Project นะครับซึ่งเป็น Wonder ที่สามารถสร้างในเมืองไหนก็ได้นะครับพอเราสร้างเสร็จปุ๊บนะครับเราจะสามารถสร้างตัว Operation Ivy ในเมืองของเราได้นะครับ พอเราสร้าง Operation Ivy ปุ๊บ มันจะจบเกมด้วย Military Victory ทันทีนะครับ ซึ่งเวลาในการสร้าง Operation Ivy เนี่ย ก็จะถูกลดลงได้โดยตัว Military Legacy Point ในแต่ละยุคที่เราสะสมมานะครับ ถ้าเกิดเราเก็บแต้ม Military Legacy Point ในยุคก่อนๆได้เยอะนะครับ การ Operate ตัว Operation Ivy เนี่ยก็จะเร็วขึ้น เราก็จะชนะแบบ Military ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ
แต่ก่อนเพื่อนๆจะปลดล็อก Manhattan Project แล้วก็ Operation Ivy นะครับ เพื่อนๆจะต้องมี Milestone ของตัว Military Point กันก่อนนะ ก็คือเราจะต้องเนี่ยยึดเมืองของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าการยึดเมืองแต่ละครั้งเนี่ยจะได้ สอง แต้มนะครับ สอง แต้มต่อการยึด หนึ่ง เมืองนะครับ แล้วก็ทำการยึดเมืองของฝ่ายตรงข้ามมาเรื่อยๆเนาะเพื่อ Trigger Operation Ivy นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ พอเรายึดเมืองครบ ยี่สิบ point แล้วนะครับ มันก็จะมีการปลดล็อกตัว Operation Ivy ขึ้นมานะครับ เรียบร้อย
ต่อไปนะครับเรามาดูการจบแบบ Science นะครับวิธีการ trigger การจบแบบ Science กันนะครับ step แรกนะครับเพื่อนๆจะต้องสร้าง Model Science Legacy Path นะครับอยู่ในเมืองก่อนนะครับ step ที่ สอง เลยนะครับเราจะต้องสร้าง Star Space Flight Project ใน City นะครับเพื่อ Launch ตัวกระสวยอวกาศเพื่อชนะแบบ Science Victory นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกๆการชนะทุกๆอย่างเลยนะตัว Science Legacy Point เนี่ยมันจะทำให้เราเพิ่มค่า Production ในการสร้าง Star Space Flight Project ด้วยเนาะถ้าเกิดในยุคก่อนๆเนี่ยเราเก็บค่า point ของ Science Victory Legacy Point มาได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสร้างโปรเจกต์สุดท้ายของค่าวิทยาศาสตร์ได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการ trigger การชนะแบบ Culture Victory กันนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสร้างตัว World Fair Wonder ในเมืองไหนเมืองหนึ่งก็ได้นะครับใครสร้างเสร็จก่อนคนนั้น Trigger Culture Victory ทันที แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Culture Legacy Point ตัวนี้เนี่ยที่เราเก็บมาในแต่ละยุคเนี่ยก็สามารถเพิ่มค่า Production ในการสร้าง Wonder ชิ้นนี้ได้ด้วยนะครับ
สำหรับการจะ trigger ตัว World Fair Wonder ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำการเก็บ Milestone นะครับของฝั่ง Culture ให้ได้ครบก่อน Milestone ของฝั่ง Culture เนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บตัว Artifact นะครับ จำนวน สิบห้า ชิ้น ต้องใช้ตัว Explorer นะ ไปขุดตัว Artifact ที่อยู่บนพื้นนะครับ ตัว Explorer นะครับ มันจะเป็นตัวที่ปลดล็อกมาจากค่า Culture นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราปลดล็อกค่า Culture ปุ๊บ เราก็ใช้ตัว Production หรือค่า Gold นะครับ ซื้อตัว Explorer มานะครับ พอซื้อปุ๊บนะครับ เราก็เอาตัว Explorer เนี่ยเดินไปนะหาตำแหน่งที่มีตัว Artifact อยู่บนพื้นนะครับ เราก็ทำการขุดนะครับ Artifact ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดครบ สิบห้า ชิ้นนะครับ มันก็จะทำการ trigger ตัว Wonder ที่ชื่อ Warfare มาทันทีนะครับ พอเราเก็บ Artifact ชิ้นสุดท้ายนะครับ มันก็จะ trigger ตัว Unlock นะครับ ตัว World Wonder ขึ้นมาทันทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะว่าเราจะสร้างตัว World Wonder ยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัว Warfare Wonder นะครับ ที่มันปลดล็อกออกมานะครับ ใช้เวลาสร้างแค่ เก้า turn เองนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะ trigger ตัว Culture Victory ขึ้นมาเลย ก็คือเกมจะจบทันทีนะครับ
และสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ นอกเหนือจากการ trigger การชนะทั้ง ห้า แบบแล้วนะครับ ยังมีวิธีการ trigger การชนะแบบ hardcore อีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งผมบอกเลยนะ เป็นแบบที่ค่อนข้างสุดโต่งที่สุดแล้ว ก็คือการชนะแบบ Domination Victory นั่นเองนะครับ วิธีการนี้ไม่ยากเลยครับ คือเพื่อนๆจะต้องยึด Settlement หรือว่ายึดเมืองของชนชาติอื่นทุกเมืองวงเล็บไว้เลยนะครับว่าทุกเมืองในแผนที่ในโลกนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆยึดเมืองทั้งหมดได้นะครับ เพื่อนๆก็จะจบเกมไปเลยทันทีนะครับ การ trigger วิธีการชนะแบบนี้เนี่ยสามารถชนะได้ตั้งแต่ยุค Exploration แล้วก็ยุค Modern นะครับ เพื่อนๆไม่สามารถ trigger การชนะแบบ Domination Victory ได้ในยุคโบราณ Antiquity เนาะเพราะว่าเราไม่สามารถข้ามทะเลได้เนาะอันนี้เนี่ยมันก็จะ trigger ได้เฉพาะยุคที่เป็น Exploration แล้วก็ Modern เท่านั้นนะครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดในการชนะเกม Civilization ทั้งหมด หก วิธี หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง LeeLa Channel ของผมด้วย แล้วผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ LeeLa Channel ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ